7ที่นั่งแต่งสวยๆ ราคาคุ้มค่าเข้ามาอีกแล้วนะครับ กับแบรนด์ Isuzu คันนี้นะครับ เป็นตัว m ิ X นะ รหัสรุ่นคือ 1.9 นะครับ DVD ด้วยนะ และสีมันสีดำแบบนี้นะครับชุดแต่งก็จัดเต็มเหมือนเดิมเลยนะครับ เห็นไหมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับล้อมงล้อแม็กก็เปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นรถที่สายประหยัดน้ำมันนะครับ ใครชอบแบรนด์นี้นะครับก็ไม่ควรพลาดเลยเพราะว่าต้นตาลเนี่ยก็มีการตกแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะคันนี้คือ 1.9 เนาะ 1.9 DVD ปี 16 จด 17 นะครับ เป็นรุ่น m ิ X นะ ชุดแต่งสเกิร์ตนะครับด้านหน้าของตัว Freeform นะครับ มีความเท่ๆนะ สปอร์ตลงตัวมากนะครับ ไฟหน้าได้แบบโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยแบบนี้นะครับล้อแม็กเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะ เป็นตัวใบพัดขอบ 20 นิ้วใช่ไหมครับ สีดำขีบเงินนะครับล้อเนี่ยป้ายยังไม่ได้แกะเลยเพื่อนๆแต่ยางเป็นยางมือสองนะครับแต่สภาพดีมาก ดอกประมาณสักโหเกิน 80%แน่นอนนะครับ ดอกใหม่ ๆ แบบนี้เลย บัมเปอร์ข้างจาก Freeform นะครับข้อบันไดพร้อมตัวโครเมียมจาก Freeform เช่นกันนะครับ มือเปิดโครเมียมนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้แบบนี้นะครับราวหลังคาจากโรงงานแบบนี้นะครับ แล้วก็ล้อหลังดิสเบรก4ล้อมาแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านท้ายสเกิร์ตจาก Freeform ใหญ่ๆ พร้อมตัวปลายท่อคู่นะครับ ก็ถือว่าหล่อลงตัวมากๆนะ คิ้วโครเมียมนะครับยังไม่พอ นี่ได้ตัวสปอยเลอร์คาดเอวด้านหลังนะครับทำให้รถมีความแบบเพรียวมากขึ้นสปอร์ตมากขึ้นนะครับเพราะด้านบนจะมีตัวสปอยเลอร์หลังมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ข้างในนะครับก็น่าใช้มาก รุ่นนี้เนี่ยจะได้เบาะเป็นแบบเบาะหนังนะครับ และโทนเป็นสีดำเห็นไหมคือดุดันทั้งภายนอกและภายในเลยนะครับ ใครชอบแบบสีเข้มๆบอกว่าคันนี้ตอบโจทย์เลยนะ จอกลาง DVD ใช่ไหมครับแบบนี้ แล้วก็เลขไมล์น้อยน้อยมากนะครับ แค่ 91,000 กิโลเพื่อนๆ โอ้โห ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ perfect นะครับเรามีการผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นโครงสร้างหลักเกรด เห็นไหม A เลยไม่เคยชนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าเครื่องกันนิดนึงว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่เครื่องยนต์ 1.9 Blue Power นะครับ แรงและประหยัดน้ำมันตามแบบฉบับ Isuzu อยู่แล้วนะ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยถือว่าแห้งมากเพราะเลขไมล์น้อยจริงเพื่อนๆ โครงสร้างเป็นไง นี่โครงสร้างด้านหน้านะครับ คานหน้าคานกลางนะครับ เพจเดิมจากโรงงานนะครับ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะ ฝาโปรงแท้ๆนะครับ ติ๊กเกอร์ต่างๆ อยู่ครบถ้วนแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ค่อนข้าง perfect แล้วกันเนาะ รถปีใหม่นะครับ ไมล์น้อยแต่งสวยแบบนี้นะครับ ราคาก็เร้าใจด้วย เพราะว่าผมเสนอขายให้เพียง 699,000 บาทเท่านั้นเพื่อน เป็นไงราคานี้ 699 เท่านั้นนะครับ ได้รถ 7 ที่นั่งจัดเต็มของแต่งสวยๆ แบบนี้ไปเลยนะครับ ที่สำคัญนะออกรถแค่บาทเดียวจบทุกอย่างอีกแล้วนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้เพราะผมมีแฟนทุกที่ทั่วประเทศนะ ถ้าเรื่องผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถก็เหมือนเดิมนะครับ จะส่งให้ฟรีทั่วประเทศกันนะครับ ที่สำคัญยังรับประกันเครื่องเกียร์อีก 1 ปี 20,000 กิโลไปเลย